โอเคเพื่อนๆก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีเป็นเช่นเคยด้วยการยินดีต้อนรับสู่เหน่ง reaction วันนี้เป็นคลิปที่ 4 นะครับ member 4 คนสุดท้ายของเพลงซิงเกิลที่ 5 ชื่อว่า 2565 ของ CGM จะมีใครคนที่เหลือจะเป็นอย่างไร reaction ไปพร้อมกัน ผมนั่งรอแล้ว ตอนนี้มีแล้วสำหรับน้องพิมพ์น้องพันสิตาและมามิง จะเป็นอย่างไรเชิญชมกันได้เลย เริ่มที่น้องพิมพ์แล้วกันไปครับผม น่ารัก น้องพิมพ์นี่น่ารักจริงๆเสื้อสีฟ้านะ ไม่บดนะคะบ๊ายบาย damage รุนแรงจริงๆนะมาอีกรอบหนึ่งครับผมน้องพิมพ์ฮะสดชื่นสดใส ลูกหลานใครน่ารักอย่างนี้โอเค น้องพิมพ์มากับตัวเสื้อที่เป็นสีฟ้าฟ้า ใสๆเหมือนท้องฟ้าเลยทีเดียวไปต่อเลยแล้วกันนะครับผม ไปน้องพันนะวันนี้ ตัวเล็กๆดูน่ารักมากน้องพันเหมือนแบบสาวเหนือเสื้อออกสีบานเย็นอ่อนๆขาวๆน่ารัก น้องพันครั้งหนึ่งผมเคยแซวว่าน้องมันหน้าเหมือนสาวเชียงใหม่แบบมากๆและเหมือนจริงๆคราวนี้ก็กลายเป็นเด็กดอยน่ารักนะครับผม ชนเผ่าน่ารัก น่ารัก กระโปรง แล้วก็มีคล้ายๆแบบ เป็นผ้าคาดตรงแบบ ช่วงตรงเอว สวยๆเสื้อสีขาวออกจะ ไม่ขาวมาก ไข่ไข่เล็กๆนะครับผม เครื่องคอเครื่องหัว สวย แจกความสดใสหนึ่งที น่ารักมากน้องพันธุ์น่ารักมากครับสมมากเลยครับผม หลงรักซิงเกิลนี้ไม่ไหว แค่ teaser MV ก็รักแล้วไปต่อกับซีตาครับผม มากับ damage ที่โอ้โหเครื่องหัวซีตาสูงมากโอ้โห โอ้โห อีกรอบหนึ่งน่ารักมากเลยซีตานี้หวานมาก โอ้โหดูสิเพื่อนๆมาแบบเหมือนมงลงเลยทีเดียวเครื่องหัว น่าจะหนักนะเนี่ย กำไล ข้อมือกำไล โอ้โหเครื่องครบโหแล้วแบบ เครื่องคอน้องแบบ โอ้โห ผมจะพูดยังไงเนี่ย เหมือนแบบ เครื่องทรงต่างๆแบบเต็มตัวเลย ร้านนาจริงๆ ชุดของซิตานี่แบบ คมๆ สวยอะ แม่นางจริงๆเนี่ย อ๋อโหย สดใสมากครับ ผสมกับเพลงนี้ผสมกับวิวนี้แสงนี้สวยจริง โอ้ damage ตอนหันมามองกล้องแบบ close เข้าไปที่หน้าน้องโดยตรงเนี่ย สวยน่ารัก อุ้ยได้เห็นอักขระ ตรงเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องมงน้อง มีรูปคล้ายๆแบบ เหมือนแผ่นศิลาจารึกอะไรเงี้ยแบบเป็นรูปตัวคนรูป ม้ารูปอะไรอย่างเงี้ย นกยูงเงี้ยเพื่อนๆโอ้โห สวยตุ้มหูแบบสวยสามเหลี่ยมอะไรต่างๆมีความเป็นล้านนาจริงๆเครื่อง ที่เขาเรียกว่าตรงคอน้องเนี่ยอักขระ เป็นรูปหอยรูปอะไรเงี้ยแบบ โอ้สวยรายละเอียดเยอะมากครับ detail น่าจะเยอะ สวยมาก สุดยอดครับผม จบไปแล้วกับสิตาเหลืออีกคนหนึ่งคือมาเมงที่เป็น center นะครับเพื่อนๆนะ มาหรือยัง อ่ะ รู้สึกว่าใน Facebook จะมาแล้วด้วยนะครับสำหรับมามิง มาครับผมคนสุดท้ายเพราะว่าใน YouTube ยังไม่ขึ้นมานะขออนุญาตเปิดจาก Facebook แล้วกันนะครับแม้จะเป็น720ไม่ใช่ 4K แต่ก็ดูได้เนาะมา นี่คือมามิง โอ้โห เครื่องหัวเต็มๆเลยสดใส น้องโชว์เครื่องหัวน้องมาก น่ารักมากครับผมอีกรอบนึงนะเพื่อนๆอีกรอบนึง สดใสมาก โอ้โห คนที่เป็น center เนี่ยต้องแบกรับอะไรแบบ เยอะมากหนึ่ง เครื่องคอเนี่ยห้อยมาแบบเป็นสร้อยอะไรแบบผมว่ามีน้ำหนักพอสมควรนะเนี่ย โดยเฉพาะเครื่องหัวของมามิงเนี่ยดูแล้วมีน้ำหนักเยอะกว่าซีตาอีกมีปีกมีเขาอะไร ไม่น่าจะใช้ชุดนี้ในการเต้นแน่นอนน่าจะแบบมาไร่รำมาแบบเล่นกล้องน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ ผมไม่คิดว่าน้องจะใช้ชุดนี้ในการเต้นใน MV แน่ๆน่าจะมีชุดที่เป็นชุดเซมจริงๆอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้อาจจะเป็นชุดแบบชาวเขาเผ่าน่ารักแบบเดินเล่น แสงเล่นอะไรน่ารักน่ารักแบบที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะ อ้าวน่ารักมามิง เครื่องหัวรายละเอียดนี่ คล้ายๆกับสีตาเหมือนกันแต่คนละแบบ ดีไซน์เนี่ย มามิงโชว์ความเป็นแบบนี่นะหนักนะคะคุณพี่ที่ใส่อยู่นะครับผม หนักนะบอกก่อนอะไรอย่างงี้ present โห เขาเรียกว่าเครื่องคอเนาะพูดอย่างนี้ดีกว่า มีอะไรที่แบบเป็น detail หลากหลายมาก ส่งความเป็นล้านนาจริงๆดูเสื้อที่มีลายแบบลายไทยแบบแนวล้านนา เหมือนแบบผ้าถุงอะไรเงี้ยลายแบบนั้นน่ะ กำไลข้อมือต่างๆดูดี ใครเป็นคนคิดค้นชุดนี้หมายถึงว่าออกแบบ costume นะ ยกนิ้วให้เลยอ่ะสุดยอดมากสวยทุกชุดครับผม โอ้โห ต้องชื่นชมเลยอ่ะ สุดยอดมาก โอเค เราจบ reaction กันตรงนี้นะครับก่อนจบ ผมทำไป4คลิปเนาะคลิปที่1 2 3และคลิปนี้4เท่าที่ดูมาทั้งหมดเนี่ย ผมว่าเขาออกแบบแสงสีวิวบรรยากาศบนยอดดอย แสงดีสวยดีเพลงก็เหมาะกับบรรยากาศกับ MV ลงตัวกันมากเลยเป็นอะไรที่ผมรอคอยผมพูดจากใจผมเลยว่าผมรอคอยสิ่งนี้ 1 MV 2 เซอร์ไพรส์ที่เป็นชุดเซมบัสึ 3 เพลงนี้จะออกมาเป็นอย่างไรเป็นเพลง original อีกเพลงหนึ่งของ CGM ด้วย มีความคาดหวังเรื่องทำนองดนตรีเมื่อกี้ที่ฟังไปหลายๆครั้งที่เป็น MV Teaser ออกมานะครับน่าสนใจมากฟังแบบอบอุ่นเย็นๆเหมาะกับเดือนธันวาที่อากาศเย็นแบบนี้ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอชมกันได้วันที่ 24 ตัวเต็มออก MV การโชว์คอนน้องๆด้วยขอบคุณทุกคนที่รับชมสำหรับ reaction นี้ไปก่อนและฝากเหน่งคุง Channel กันไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ครับรักมากน่าสนใจจริงๆ MV ตัวนี้ เด็ดๆเพลงก็น่าจะดีด้วย